เริ่มไปที่มิ้นก่อนเลยคนแรก มิ้นกินไปกี่ชิ้นแล้วอ่ะ ฮะ
สามค่ะกินเนี่ยเป็นผู้หญิงกินแต่พองามอ่ะ
อ๋อเหรอ โอ้ยน่ารักจังเลย
ไม่รู้กี่ชิ้นอ่ะ
อีแป้งอีแป้งอีแป้งแดกไปกี่ชิ้นน่ะต้องถามใช้คำว่าแดก กี่ชิ้นกี่ชิ้นดูของอีแป้งโอ้โห
เดี๋ยวเจ๊พุทธด้วยมึงโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้โห เจ๊พูดอ่ะแล้วเจ๊พูดกี่ชุดเอยเจ๊พูดกี่อัน
เยอะมาก กูไหนกูดูด้วยกัน
ไม่รู้ลองดมดู
โอ้โห นี่ซากไก่หรือเฮียอะไรคะ
ฝีมือการหั่นของกูเอง
โอ้โหนี่กำลัง กระซวกเลย กำลังกระซวกเลย
ก็แบบแล้วดูมึงดูมึงซูมไปกระดูกไก่ดิ
โอ้โห น้ำไม่ท่วน นี่แม่แป้งมาที่เจ๊ใหญ่กูแล้วเรียบร้อยน่ารัก
แบบพอดีพอดี
ดูผู้ดีดีไผ่
ไม่มันอิ่มแล้วจบ
เออคือเขาอิ่มแล้ว
แล้วหันมาดูถามว่ากูอีก
โอ้โหกูไม่อยากจะไปหาต่อไปนี่พี่นุ๊กหมดน้ำไปกี่แก้วเนี่ย
น้ำมันมีแต่ความสวย
สองแก้วแล้วเดี๋ยวดูสภาพการกินโอ้พอดูได้พอดูได้ ต่อไป ถ่ายตัวเองนี่ใครทำ นี่เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่